สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ลุงพนธ์สิพา มาย้อมสายเอ็นล่ะครับเสือกเอ็น ย้อมเอ็นสิเฮ็ด ครืน เอ็นทำครืนครับผม อันนี้ก็เป็นเอ็นตานกอินทรีครับผม เส้นผ่าศูนย์กลาง 0.3 มม.เอ็น10 ปอนด์ การย้อมก็มีหลายวิธีแหละครับผม พี่น้องหาลางคนย้อมก็ใส่สีย้อมผ้าย้อมครับ แต่สำหรับลุงพนธ์ล่ะลุงพนธ์สิ ใส่ ยาย้อมผมแล้วครับผม ยาย้อมผมสิย้อมเป็นสีน้ำตาลครับ ก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกแล้วครับผม อันนี้ของอย่างนี้ โอเคเฮอร์เบิล เนาะ ใส่ของออดาดของหยังก็ได้ ครับมาติดตามมึงครับผม ไปออกก่อนพี่น้อง โอ้ยนกก็ขันจนเห่าบ่มีเวลาออกต่อหรอกครับ <laughs> อยากเลี้ยงหลานไปใส่ก็บ่ได้ แต่เฮ็ดขึ้นเฮ็ดหยังนี่ก็ เฮ็ดบ่ได้ดอกรอให้เขาหลับก่อน ถุงมือ ใส่ถุงมือ เจอบนทิ้ง เสียงใหญ่ เอาเข้ากรงผสมกับไข่ออกมา4ชุดแล้วพี่น้องว่ามีเชื้อจักชุดเลย ที่ได้จับออกครับ แล้วตัวไม่ เทียบเบิ่ง เสียดาย ไม่มีเชือกบ่เคยทับตัวแม่จักเทื่อครับแต่ว่าเข้ากันดีอยู่ใส่ขนใส่หยังให้กันดีดี แต่บ่เคยเห็นขึ้นทับตัวแม่จักเทื่อ เจ้าบุญชิง อีกตัวก็เจ้าพุทธซ้อนนี่ก็ เทียบตัวแม่ตัวใดก็บ่ได้ครับไล่ตีตัวแม่ เลยบ่ทันได้ทายาทจักเทื่อ FC จองไว้หลายคนอยู่ว่ากันได้ บอกแน่ มาเทลง ถ้า ย้อมด้วยสีย้อมผ้ามันก็ต้องต้มน้ำพี่น้องเอ็นถือความร้อนก็หด โต ผลข้างเคียงผลต่อมากอะคือ เฮ็ดให้เอ็นกรอบแล้วครับผม ใส่ไปโดนๆเอ็นก็กรอบขาด แล้วย้อมแบบนี้ก็ เอ็นก็ ใส่ได้ดีคงทนครับมื่นดีพร้อม ใหม่ๆมันจะออกเป็นสี ส้มๆพี่น้อง ทิ้งไว้จักมือนึงล่ะครับผม ย้อมเราทิ้งไว้จักมือนึง ถือโอกาสย้อมได้พันหลักพร้อมครับ มันเป็นในได้ลังสองครับได้ในเสือกในหล่อน กระเทินมีอยู่แล้วสีขาวก็เลยใส่ย้อมเอา เบิดนี้ก็จะไปหาซื้อเป็นได้ในหล่อนแบบมื่นที่เขาใส่เย็บผ้าแล้วไหม แต่ลุงพลเฮ็ดนี่พันหลักใส่ได้ลังสองอันอย่างว่า ให้ลักมันหน่อยล่ะครับผม ลุงพลใส่ห่วงหน่อยหน่อย ลักหน่อยมันก็นกสิแนมบ่ค่อยเห็นนะครับ คันใส่เสือกใหญ่หลายมันก็แนมเห็น ไปล่ะ ลืมเอา นี่ออกแต่ที่แรกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ต้องเอาออกอันหนึ่ง บ่ซั่น บ่เข้า เสือกขาดซะละโอเค สีเขาบ่เสมอ ถิ่มไว้จักมัน 6 ชั่วโมงขึ้นแล้วครับผม มัน 6 ชั่วโมงนี่ก็สี โอ้ เห็นเป็นฮอยเลย เสียไปละเส้นหนึ่ง สองเส้น สามเส้น บ่เป็นหยัง คันจัก 6 ชั่วโมงนี่มันลักษณะมันอยากสีจางไปหน่อยหนึ่งครับ ค่อยๆ เฮ็ด แต่เสีย ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งล่ะพี่น้อง วิธีนี้ ผมว่าดีอยู่ครับ ดีกว่าต้มนะครับ ดีกว่าย้อม ย้อมวิธีใส่สีย้อมผ้า มันหลายขั้นตอนตัวนั้น เฮ็ดยาก อันนี้มาฉีกถุงออกปุ๊บ คลุกเคล้าเข้ากันก็ย้อมได้เลยครับ ประหยัดเวลาเฮ็ด อันนั้นได้สิต้มน้ำ ต้มหยังยาก วิธีนี้ง่ายที่สุดครับ ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งนะครับ เอามาแบ่งปันกันละครับผม วิธีการเฮ็ดมาแบ่งปัน โอ้ย เอ็นเสียวะเนาะ บ่ได้ตัดแต่ทีแรก เสียก็ตัดเลาะๆ นี่เอา ตัดฝั่งตรงข้าม บัดเฮาตัดเอ็นก็ตัดฝั่งตรงข้ามนี่แหละ ฮอยมันเป็นฮอยนี่ ครับพี่น้อง เรียบร้อย ทีนี้เฮาก็ทิ้งไว้จัก 6 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วครับ ถึงมื้อหนึ่ง ถึงประมาณ บ่แม่น 24 ดอก ครึ่งมื้อ 12 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมง โอเคครับ เรียบร้อย คลิปนี้ลุงพลขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับผม โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ